สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สำหรับปีนี้ก็เป็นปีทองอีกปีของชาวลัคนาราศีธนูครับ ทั้งนี้เพราะดาวที่โคจรในจักรราศีตลอดทั้งปีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูด้านการเงินการงานโชคลาภและด้านคู่ครองความรักจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ส่งผลดีทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่ดีเป็นอย่างมาก อุปสรรคและปัญหาพอมีอยู่บ้างแต่ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยและผ่านไปได้ด้วยดีอีกทั้งดาวใหญ่ทั้งสี่ดวงก็โคจรสถิตภพที่ดีมีตำแหน่งดาวที่ดีมีทิศทางที่ให้คุณแก่เจ้าชะตาสำหรับดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูตลอดปีนี้จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรเชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงินดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวเสาร์ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สภาวะด้านการเงินยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง ด้านการเงินจะดีขึ้นกว่าช่วงกลางปี ช่วงนี้จะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ที่มาจากธุรกิจด้านการงานและจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากการลงทุนธุรกิจด้านการเงินในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมโชคลาภจากธุรกิจด้านการเงินและรายได้ด้านการเงินจะมีเข้ามาอย่างไม่ขาดไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจด้านการเงินใดๆก็มักจะโชคดีประสบผลสำเร็จดังหวังถึงจะเหน็ดเหนื่อยและมีอุปสรรคปัญหาด้านการเงินอยู่บ้างแต่ก็จะส่งผลดีสร้างผลประโยชน์ด้านการเงินอย่างคุ้มค่าในภายหลังสรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีธนูช่วงปลายปี โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวพุธ สำหรับช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ช่วงนี้เป็นโอกาสเหมาะสำหรับนักลงทุนไม่ว่าจะลงทุนทำกิจการใดๆก็จะประสบผลสำเร็จเจริญรุ่งเรืองดังหวัง นิสิตนักศึกษาจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากด้านการศึกษา จะมีโอกาสได้ไปศึกษาต่อยังต่างประเทศพ่อค้าแม่ค้าการค้าจะเจริญรุ่งเรืองและมีกิจการเป็นของตนเองผู้ประกอบการงานอาชีพต่างๆจะประสบผลสำเร็จด้านการงานจะได้ขึ้นเงินเดือนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและหน้าที่ตำแหน่งงานสูงขึ้น ผู้ที่ตกงานกำลังหางานทำจะได้งานที่ดีทำดังหวังในช่วงนี้ครับ ระยะหลังวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ระยะนี้ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพวินาศแต่ดาวอังคารเจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพมรณะทำให้ภพวินาศไม่อาจส่งผลด้านร้ายได้ทำให้ความวินาศและความเสียหายด้านการงานต่างๆจะสูญสิ้น อีกทั้งความบกพร่องด้านการงานต่างๆจะหมดไประยะนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำหลายรูปแบบอย่างล้นมือด้านการงานถ้าได้ทำงานในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมจะส่งผลดีเป็นอย่างมากสรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีธนูช่วงปลายปี โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวพุธ ชาวลัคนาราศีธนูเป็นผู้ที่เกิดในราศีปลายธาตุไฟ ดังนั้นบุคลิกและลักษณะจึงเป็นไปตามธาตุราศีเป็นคนที่มีการวางแผนงานและอุดมการณ์อันมุ่งมั่นที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จทั้งด้านอาชีพการงานและด้านความรัก สำหรับด้านคู่ครองความรักช่วงปลายปี ระหว่างเดือนกันยายนไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ช่วงนี้ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพที่ดีมีตำแหน่งดาวที่ดีและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลัคนาส่งผลดีให้ด้านคู่ครองความรักเป็นอย่างมากทำให้ชีวิตรักและครอบครัวดำเนินไปอย่างราบรื่นโดยปราศจากอุปสรรคและปัญหาใดกวนใจ สำหรับเรื่องบาดหมางข้อขัดแย้งต่างๆที่เคยมีต่อกัน ระยะนี้จะได้กลับคืนดีกันเหมือนเดิมครับระยะปลายปีนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สำหรับชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่ยังโสดไม่มีคู่ครองคนรักจะได้พบรักระยะนี้แต่งงานและชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นมีความเป็นอยู่และอาชีพการงานเป็นหลักเป็นฐาน สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีธนูช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภ ดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวศุกร์ ระยะวันที่หนึ่งกันยายนถึงวันที่ยี่สิบกันยายนช่วงนี้จะมีโชคลาภใหญ่ที่มาจากด้านธุรกิจการงานจากการที่มีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอย่างไม่คาดฝัน และจะมีโชคที่มาจากด้านการริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆระยะนี้โชคลาภด้านการงานจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด ทั้งนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพกัมมะภพแห่งการงานและดาวศุกร์เล็งดาวราหูเป็นคู่โชคลาภไม่คาดฝัน จึงส่งผลดีทำให้เกิดโชคลาภด้านการงานดังกล่าว วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนถึงวันที่สิบห้าตุลาคม ช่วงนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพลาภะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรโชคลาภใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ครับจะเป็นโชคลาภที่มาจากด้านธุรกิจการงานและโชคลาภด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ อีกทั้งช่วงนี้ด้านโชคลาภจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดหลังวันที่สิบหกตุลาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ระยะนี้ดาวแห่งโชคลาภยังให้คุณแก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องโชคลาภใหญ่มักจะมีโอกาสได้มาอยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งโชคลาภที่มาจากด้านธุรกิจต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศก็มักจะเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนูช่วงปลายปี โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ของชาวลัคนาราศีธนู ทิศประจำตัวคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ทิศแห่งการเงินคือทิศใต้ ทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่าง ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนบน ทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตก สำหรับการหาทิศสิริมงคล ให้ใช้ที่อยู่อาศัยในปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลตามประสงค์ดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นใช้ในการไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจต่างๆ หันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่ เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปตามทิศที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีธนูครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู เลขห้าคือเลขประจำตัวตน เลขสี่คือเลขแห่งการงาน เลขเจ็ดคือเลขแห่งการเงิน เลขหกคือเลขแห่งโชคลาภ สำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตา ให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบ ปักธูปบูชาพระกี่ดอก ใช้กับเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลขสี่เลขแห่งการงาน ปักธูปสิบเจ็ดดอก บูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาท เลขเจ็ดเลขแห่งการเงิน ปักธูปสิบดอก บูชาพระพุทธรูปปางนาคปรก เลขหกคือเลขแห่งโชคลาภ ปักธูปยี่สิบเอ็ดดอก บูชาพระพุทธรูปปางรำพึง จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์ จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวัง รอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญไปตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับ สวัสดีครับ